ในเรื่องของ แรงงานนะคุณผู้ฟังพอพูดถึงในเรื่องของแรงงานแล้วเนี่ยทางด้านของกระทรวงแรงงานค่ะใส่ใจคนพิการให้ภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยจ้างงานนะคะสร้างรายได้ให้กับคนพิการนั่นเองค่ะคุณผู้ฟังซึ่งในเรื่องนี้นะคะนายภูมิพัฒน์เหมือนจันทร์ โฆษกกระทรวงแรงงานได้มีการเปิดเผยนะคะว่านายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเชิญชวนคนพิการที่ต้องการมีงานทำเพื่อใช้ศักยภาพของตนเองสร้างอาชีพและรายได้สมัครเข้าทำงานในหน่วยงานของรัฐและเอกชนค่ะซึ่งตามกฎหมายแล้วสถานสถานประกอบภาคเอกชนนะคะแล้วก็หน่วยงานของรัฐที่มีลูกจ้างตั้งแต่หนึ่งร้อยคนขึ้นไปจะต้องรับคนพิการเข้าทำงานด้วยโดยสัดส่วนของการรับดังนี้นะคะถ้าหากว่ามีลูกจ้างที่ไม่ใช่คนพิการหนึ่งร้อยคนนะคะ มีลูกจ้างที่ไม่ที่ไม่ใช่คนพิการหนึ่งร้อยคนต่อคนพิการหนึ่งคนนะคะเศษของหนึ่งร้อยถ้าเกินห้าสิบคนต้องรับคนพิการเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคนเช่นมีลูกจ้างหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนจะต้องจ้างคนพิการสองคนนั่นเองค่ะส่วนสถานประกอบการที่มีหน่วยงานหรือสำนักงาน สำนักงานเลขาในจังหวัดเดียวกันให้นับรวมลูกจ้างทุกแห่งเข้าด้วยกันนะคะทั้งนี้ค่ะการนับจำนวนลูกจ้างให้นับทุกวันที่หนึ่งตุลาคมของทุกปีซึ่งทางด้านของกระทรวงโฆษกกระทรวงแรงงานก็ได้บอกนะคะว่ากระทรวงแรงงานได้สนับสนุนแล้วก็ขยายโอกาสการจ้างงานให้กับคนพิการให้มากขึ้นโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการจ้างงานคนคนพิการแล้วนะคะ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบ คนล่าสุดได้มีการจัดพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านการส่งเสริมแล้วก็การมีงานทำสำหรับคนพิการร่วมกันกับสถานประกอบการชั้นนำ ยี่สิบเอ็ด แห่งค่ะคุณผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลเรสตอรองกรุ๊ปเมเจอร์ซินิเพล็กค่ะ เมเจอร์ซีนีเพล็กกรุ๊ปนะคะโอสถสภาบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ พี ที จี Energy และหัวเว่ยเทคโนโลยีประเทศไทยเพื่อจ้างงานคนพิการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สองพันเจ็ดร้อย คนค่ะซึ่งก็จะช่วยสร้างรายได้กว่า สองพันสามร้อย ล้านบาทนะคะคนพิการก็จะได้รับการจ้างงานจะต้องมีอายุประมาณ สิบห้า ปีขึ้นไปค่ะสามารถทำงานได้ทุกประเภทความพิการแล้วก็ได้รับค่าจ้างไม่น้อยกว่าค่าจ้างขั้นต่ำในแต่ละพื้นที่ส่วนสิทธิประโยชน์ที่จะคืนให้กับสถานประกอบการนะคุณผู้ฟังถ้าหากว่าสถานประกอบการเนี่ยจ้างคนพิการทำงานแล้วเขาจะได้อะไรคุณผู้ฟังมาดูกันสถานประกอบการที่จ้างคนพิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการจะได้รับการยกเว้นภาษีสองเท่าของรายจ่ายเนื่องจากการจ้างจ้างงานคนพิการยกเว้นภาษีได้สามเท่าค่ะหากจ้างคนพิการเกินกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนลูกจ้างทั้งหมดนะคะแล้วก็จ้างเกินหนึ่งร้อยแปดสิบวันในภาษีปีนะคะในปีภาษีนะคะหรือว่าระยะเวลาบัญชีที่มีรายได้ถ้าหากว่าสถานประกอบการหรือว่าหน่วยงานที่ เลือกส่งเงินเข้ากองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเป็นรายปีแทนการจ้างงานจะได้รับการยกเว้นภาษีเท่าจำนวนที่ส่งเงินเข้าเข้ากองทุนนะคะถ้าไม่นำส่งเงินเข้านะคะ ส่งล่าช้าหรือส่งไม่ครบก็จะต้องเสียดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่ยังไม่ได้นำส่งต่อปีถ้าหากว่าสถานประกอบการเลือกจัดสัมปทานหรือส่งเสริมอาชีพเจ็ดกรณีแทนการจ้างงานสามารถยกเว้นภาษีเท่ากับ ที่มีค่าใช้จ่ายเฉพาะบางประเภทนะคะและสำหรับคนพิการที่ต้องการทำงานติดต่อได้ค่ะที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทั่วประเทศหรือแพลตฟอร์มออนไลน์ไทยมีงานทำหรือจะไปที่เว็บไซต์ไทยมีงานทำ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะสำหรับผู้ที่เป็นผู้พิการแต่ยังคงสามารถทำงานได้อยู่ตามปกติคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะไปสมัครกันได้นะคะหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้กับทางสำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดนั่นเองค่ะ